วิธีตั้งลิงก์พวงมาลัยจอ alpha coustic รุ่น T5 นะครับ ให้เข้าตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้า HWC นะครับ แล้วก็ให้กดบวกก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดที่พวงมาลัยบวก กดแล้วปล่อยเลยนะครับ กดแล้วปล่อย มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ ลบ เราก็มา จิ้มที่ลบขึ้นอย่างนี้ กดปล่อย ก่อนหน้าก็ หลังกดปล่อย โหมดก็ตัวนี้ HRC รับสาย รับสาย ขึ้นนะครับ วางสาย เสร็จแล้วก็ออกไปเลยครับ นี่มาบวกลบ อะไรได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ